สวัสดีเขาค้อนะครับ นี่ก็เป็นเวลาหกโมงเย็นนะฮะ หกโมงเย็นของวันศุกร์นะครับ วันนี้เรามาทำงานนะฮะ ออนไซต์นะครับ ก็ ลูกค้านัดไว้ล่วงหน้านะ พิษณุโลกนะ ก็อยู่ในเส้นทางที่ ผมสนใจนะฮะ ผมก็เลยเอารถตู้มา ที ไฟว์ นะฮะ น้องนุ่นสีขาวของเราใส่เครื่องมือมานะครับ ชุดเล็ก ก็เซ็ตโช้คได้นะครับ Power Tool มาก็ทำงานสะดวกดี นี่ก็มาที่จุดชมวิวนะ เขาค้อมารอบนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะฮะ ทำถนนนะครับ ขยายฝั่งนู้นเป็นสี่เลนนะ ฝั่งนู้นนะ ตรงนี้ก็มีมีเกาะกลางเพิ่มขึ้นมานะ สำหรับคนที่คุ้นกับการเดินข้ามถนนวิ่งข้ามถนนก็ อาจจะแปลกตาไปนะ สำหรับคนที่นานๆมาทีนะฮะ รอบที่แล้วผมเอา อาร์ พันร้อย เอส มานะ ยังไม่มีเลยนะ อันนี้ก็เป็นวิวนะครับ จุดชมวิวที่ดีที่สุดของเขาค้อนะ จุดอื่นอาจจะมีดีกว่าก็ได้นะ แต่ว่า ผมก็ยังไม่เคยไปนะ ผมก็ชอบเที่ยวในจุดเนี่ย ผมรู้สึกโอเคนะ ชอบมาก มีความสุขมาก นะครับ ครั้งแรกเลยมาออนไซต์ตรงนี้แหละนะครับ ตอนเช้าเลยวันไหนอะ เสาร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ทำรถมีความสุขมากนะ อากาศหนาวเย็นเลยช่วงนั้นนะครับ ก็เป็นข้ออ้างในการมาเที่ยว <laughs> ทำงานนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปก่อน นะครับ